สี่สิบเอ็ด เรานี่เองนะคะ
ครับงานวันเด็กนะครับงานวันเด็กนะครับ
ใช่ครับถัดไปนะครับถัดจาก
งานวันเด็กนะครับงานวันเด็ก
เต็นท์ของฝูงบินสี่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเต็นท์ของ หน่วยบินฝนหลวงนะครับแล้วก็ชมรมอนุรักษ์
ดูนะครับมีหมาเห่าด้วย
ซึ่งมี
โอ้
เครื่องจำลองอากาศยานและเครื่องยนต์ของจริง
ใช
มาโช่ว์ให้เห็นกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
หาโอกาสเห็นยากมากเลยนะคะมีชุดจำลองค่ะสำหรับน้องๆที่ต้องการถ่ายรูป
ครับงานวันเด็กนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะครับเด็กไม่ค่อยมี
สมมุติว่าตัวเองได้เป็นชุดนักบินนะคะก็มีซุ้มถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ อยากจะเชิญน้องๆให้แวะชมในทุกเต็นท์ทุกซุ้มของในลานนี้เลยค่ะเพราะดู
ผมมาเดินออกกำลังกายนะครับ
ครับ
ดูน่าสนใจทุกซุ้มเลย
ใช่ครับถัดไปนะครับเป็นซุ้มของกองพันทหารอากาศโยธินนะครับซึ่งมีวันนี้มี
นี่ครับมีขนมเยอะแยะนะครับไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่อง
ทั้ง รถเผชิญเหตุมี พี่ๆทหารมาแต่งชุดแบบชุดปฏิบัติการมีปืนมีอะไรต่างๆให้น้องๆใช่
แบบครบถ้วนเหมือนของจริงเลยนะคะเป็นชุดที่ปฏิบัติงานจริงๆเลยนะคะ
ของกินเหลือเฟือนะครับนี่เต็มไปหมดของกินโอ้โห
ทั้ง ยานพาหนะต่างๆทั้งอาวุธนะคะทั้งผู้ปฏิบัติงานเราใส่ชุดกันแบบ
ตอนนี้งาน เปิดนะครับเดี๋ยวมี
ครบครันนะคะเพื่อ
เอฟ สิบหก บินมา
มาแสดงโชว์ให้สำหรับเด็กๆ
บินมาโชว์ครับเดี๋ยวมี เอฟ สิบหก บินโชว์นะครับ
มาทางด้านฝั่งขวาของกอง
ไม่รู้จะถ่ายไว้ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ เอฟ สิบหก วิ่ง
แรกเป็นของ
บินเร็วนะครับบินมาจากตะคีนะครับ มาโชว์ที่เชียงใหม่ครับบินจาก อำเภอตาคีนะครับบินมานี่สิบห้านาทีครับ จะถึงเชียงใหม่นะครับ ไม่รู้ผมจะถ่ายทันหรือเปล่า ชมครับ ชมร้านอาหารไปก่อนนะครับ นี่ครับดูครับคนเต็มนะครับ โอ้ผู้ใหญ่มากกับเด็กนะครับ ครับดูครับเต็มนะครับ ขนมเพียบไปหมด ไม่รู้จะกินอะไรเลยนะครับ
กับเด็กๆและเยาวชนในส่วนของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กัน
ผมก็มาเดินออกกำลังกายด้วยนะครับออกกำลังกายในตัว
ความร่วมมือกันหลายฝ่ายของกองทัพอากาศมาทีเดียวค่ะ
และตอนนี้นะครับได้รับการติดต่อจากนักบิน เอฟ
อ้าวแล้ว มาแล้ว
แล้วนะครับ
บินไวจริงๆ อ่าตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย บิน เดี๋ยว เอฟ สิบหก จะมาถึงแล้วภายในเจ็ด เอฟ สิบหก นะครับ จะมาถึงนายในเจ็ดนาทีนะ จากอำเภอตะคีนะครับ กองบินสี่มากองบินสี่สิบเอ็ด ใช้เวลาเจ็ดนาทีนะครับ ครับเดี๋ยวผมรอถ่าย เอฟ สิบหก ก่อนนะครับ